สวัสดีจ้าเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนจ้า สวัสดีทุกคนเด้อจ้าที่เข้ามารับชมเบิ่งคลิปการเลี้ยงหมูนำป้าแอ๋วคนเลี้ยงหมูจ้า ยินดีต้อนรับสู่ช่องบ้านสวนฟาร์มหมูคนอุบลจ้า สำหรับคลิปนี้จ้าเพื่อนๆจ้าป้าแอ๋วมีวิธีการเลี้ยงลูกหมูรุ่นหย่านมเนาะจ้าเวลาที่เราแยกออกจากแม่เพิ่นเนาะ อ่าเลี้ยงลูกหมูแบบใดเนาะจ้าให้ลูกหมูของเรานี่ โตไวเนาะจ้าได้น้ำหนักดี เวลาขายก็ได้ราคาดีนำเด้อจ้าเพื่อนๆจ้า มื้อนี้เนาะจ้าจะมาเว้ามาคุยสู่ฟัง เพื่อเป็นอ่าแนวทางศึกษาให้กับเพื่อนๆผู้เลี้ยงหมูมือใหม่เนาะจ้ากำลังมีลูกหมูน้อยบ่ทันได้หย่านมเนาะเพื่ออยากจะลองนำวิธีของป้าแอ๋วเนาะจ้าไปใช้เนาะเพราะว่าป้าอ่าใช้ปฏิบัติมากับลูกหมูน้อยเนาะจ้ะถือว่าได้ผลดีเนาะลูกหมูสุขภาพดีจ้ะเพื่อนๆจ้าแล้วก็โตไว ได้น้ำหนักดี ขายก็ได้ราคาดีนำจ้ะเพื่อนๆ สำหรับลูกหมูรุ่นหย่านมเนาะจ้ะช่วงระยะเวลาที่เพิ่นกินนมแม่แล้วก็กินอาหารนำเนาะจ้ะลูกหมูนั่นจะอ้วนท้วนสมบูรณ์ดีเนาะ บัดนี้เวลาแยกออกจากแม่เพิ่นเนาะจ้ะหลายๆคนเนาะจ้ะ เอฟ ซี ที่เลี้ยงหมูมือใหม่ประสบปัญหาว่าอ่าเวลาแยกลูกหมูออกมาจากแม่แล้วเนาะจ้ะลูกหมูที่อ้วนๆอยู่นั่นนะจ้ะแทนที่ว่าสิโตใหญ่ขึ้นเนาะ กลับโตน้อยลงโตจ่อยลงเนาะจ้ะผอมลงซูบลงจั่งซี้นะจ้ะอ่ามีปัญหาว่าอั่นลูกหมูนั่นเลี้ยงนานใหญ่นั่นนะ บัดนี้สิเฮ็ดจั่งใดเนาะจ้ะป้าแอ๋วมีวิธีสิเว้าสู่ฟังเนาะจ้ะก็คือเวลาที่เราแยกลูกหมูออกจากแม่เพิ่นเนาะจ้ะเพื่อนๆจ๋าเราจะต้องมีการเสริมเนาะจ้ะเสริมสารอาหารโปรตีนให้ลูกหมูเนาะจ้ะเพราะว่าลูกหมูรุ่นหย่านมนี่เขากำลังแบบว่าเจริญเติบโตเนาะจ้ะร่างกายเขาต้องการโปรตีนหลายเพื่อไปขยายกล้ามเนื้อสร้างกล้ามเนื้อให้มีโครงสร้างที่ใหญ่เนาะจ้ะบัดนี้ถ้าเราคนเลี้ยงหมูเนาะจ้ะแยกลูกหมูออกมาจากแม่เพิ่นแล้วเนาะ เราจะมาให้อาหารที่เป็นพวกเอ่อ รำเนาะจ้ะหรือว่าอาหารเป็นข้าวต้มจั่งซี้นะจ้ะแต่ว่าบ่ได้เสริมโปรตีนที่เป็นอาหารเม็ดที่มีโปรตีนหลายให้ลูกหมูเนาะจ้ะลูกหมูนั่นก็จะกินแบบอิ่มเนาะกินแบบอิ่มก็ได้รับสารอาหารคือกันแต่ว่าบ่เพียงพอกับร่างกายเขาจะไป อ่า เสริมสร้างกล้ามเนื้อเนาะจ้ะ ให้โตให้ใหญ่เนาะ บัดนี้การที่ลูกหมูกินอาหารแบบว่าบ่ได้เสริมเนาะจ้ะ เขาก็จะอ้วนตรงท้องเนาะ อ้วนตรงท้อง บัดนี้ขานั่นก็จะเล็ก อ่า กล้ามเนื้อตรงข้างหลังนี่ก็จะบ่ขึ้นเนาะจ้ะ ก็จะเป็นลูกหมูแบบก้นลีบ ขาเล็ก แล้วก็จะโครงข้างหลังก็จะขึ้น แต่ว่าตรงท้องนั่นก็จะอ้วนจะใหญ่เนาะจ้ะ ท้องใหญ่นั่นนะ ลักษณะของลูกหมูที่ว่า อ่า โปรตีนบ่เพียงพอในการไปเสริมสร้างกล้ามเนื้อเนาะจ้ะ บัดนี้คนเลี้ยงหมูคือเราเนาะจ้ะ การจะให้ลูกหมูนั่น อ่า มีความอ้วนท้วนสมบูรณ์ตลอดต่อเนื่องหลังจากที่เพิ่นหยุดนมแม่แล้วมากินอาหารเนาะจ้ะ คนเลี้ยงหมูคือเรานี่ต้องเสริมโปรตีนจ้ะเพื่อนๆจ๋า โดยการซื้อเนาะจ้ะ อาหารเม็ด อ่า กระสอบเนาะจ้ะ โปรตีน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะจ้ะ สำหรับอยู่ฟาร์มป้าแอ๋วเนาะจ้ะ วิธีที่ป้าให้อาหารลูกหมูน้อยเวลาที่ป้าแยกเพิ่นออกมาจากแม่เพิ่นเนาะจ้ะ ระยะแรกเนาะ ป้าจะให้เพิ่นกินอาหารเม็ดโปรตีน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แบบแช่น้ำให้นิ่มให้เหลวเนาะจ้ะ แล้วก็มาคลุกกับรำให้ลูกหมูกิน ใช้ใช้ส่วนผสมแค่สองอย่างนี่เนาะจ้ะเพื่อนๆจ๋า บัดนี้การให้อาหารเพิ่นป้าก็จะให้เพิ่นวันละสามครั้งเนาะจ้ะ ให้เพิ่นกินในปริมาณที่เหมาะสมเหมาะควรเนาะจ้ะ ไม่มากเกินไปและไม่น้อยเกินไปเนาะ สำหรับลูกหมูน้อยที่ว่าเพิ่งแยกจากแม่เนาะจ้ะ การหยุดน้ำนมแล้วมากินอาหาร อ่า อย่างเดียวนี่เขาก็จะมีการปรับเปลี่ยนเนาะจ้ะ ลำไส้เขา บางทีบางโตที่ภูมิต้านทานโรคที่บ่ค่อยแข็งแรงเนาะจ้ะ เขาก็จะมีอาการท้องเสียถ่ายเหลวบ้างเนาะจ้ะ แต่ว่าเราก็จะมีวิธีเนาะ อ่า การให้เพิ่นหยุดถ่ายนั่นก็คือการให้เพิ่น อ่า กินพวกใบตองกล้วยเนาะจ้ะ หรือว่าคั้น คั้นเอาแต่น้ำมันเนาะจ้ะเพื่อนๆจ๋า ใบตองกล้วยของกล้วยน้ำว้านั่นนะ อ่า ที่เป็น อ่า ใบตองกล้วยสดเนาะจ้ะ มาคั้น คั้นแบบคือเราเป็นคั้นน้ำยานางนี่จ้ะเพื่อนๆจ๋า หรือว่าผู้ใดมีเครื่องปั่นเนาะจ้ะ ก็เอาไปปั่นก็ได้ บัดนี้ก็เอาน้ำที่เป็นเขียวๆน่ะจ้ะเพื่อนๆจ๋า เอามาผสมกับอาหารให้ลูกหมูกินเนาะจ้ะ กินได้ทุกตัวจ้ะ ตัวที่บ่ท้องเสียก็กินได้ ตัวที่ท้องเสียก็กินได้ หลังจากนั้นลูกหมูก็จะหยุดถ่ายเนาะจ้ะ เขาก็จะมีการปรับเปลี่ยนลำไส้ของเขาเนาะจ้ะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะจ้ะเพื่อนๆจ๋า ที่ลืมบ่ได้แล้วต้องจำเป็นจะต้อง อ่า ปฏิบัติเฮ็ดกับลูกหมูน้อยรุ่นหย่านมเนาะจ้ะ นั่นก็คือการถ่ายยาพยาธิให้ลูกหมูน้อยจ้ะเพื่อนๆจ๋า หลังจากที่เราแยกออกจากแม่เพิ่นแล้ว จับเพิ่นเข้าคอกเนาะจ้ะ บ่ได้ปล่อยเพิ่น อ่า ออกมาวิ่งเล่นข้างนอกนั่นนะ เราก็จะมีการถ่ายยาพยาธิให้เพิ่นเนาะจ้ะ ของป้าแอ๋วเนี่ยจะใช้วิธีผสมกับอาหารให้ลูกหมูกินเนาะจ้ะ ยาถ่ายพยาธิที่ป้าใช้นี่จ้ะ ขึ้นรูปให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะจ้ะ ไอแมกตินชนิดผงเนาะจ้ะที่ป้าแอ๋วใช้เนาะ สำหรับหนึ่งซองเนาะจ้ะ ก็จะใช้ได้กับลูกหมูอันตั้งแต่ อ่า แปดโตถึงสิบโตเนาะจ้ะ ถ้ามีมากกว่าหั้นก็ใช้ปริมาณของยาถ่ายพยาธิเพิ่มขึ้นอีกเนาะจ้ะเพื่อนๆจ๋า สำหรับคลิปนี้ป้าแอ๋วก็จะเอาจบคลิปส่ำนี้เนาะจ้ะเพื่อนๆจ้า ขอขอบพระคุณทุกการติดตามนะจ้า พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะเพื่อนๆจ้า โชคดีมีความสุขทุกคนเด้อ สวัสดีจ้า